วัสดีครับ ทูนลูกข้าวเหนียวบ้านนาครับมื้อนี้ก็นะครับบรรยากาศสูบปลา บ้านๆนะครับอยู่สวนเกษตรนะครับ ได้หยังกินเนาะโชคเนาะมื้อนี้เฮา ก้อยปลาพี่น้องเป็นไดคือบ่อันนี้เป็นปลาหยังนี่
ปลาตะเพียนครับ
ยกให้พี่น้องเบิ่งดู
พูด
เปิดอีกตัวนึงดูบ่ทันได้ตายอยู่โอ้ย สดๆนี่เห็นบ่พี่น้องก้อยปลามาพี่น้องมาก้อยปลาพี่น้อง <laughs>
มากินข้าว มากินข้าวกัน
มากินขำกันพี่น้อง นะครับ
มากินข้าวกันดีครับ
น่าใจกับเฝ้าหยังก็เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าไปหาปลาต่อ บ่ได้เฮ็ดงานนะเฮามื้อนี้กินก่อน กินก่อนตั้งเฮ็ดงานนะครับมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวกัน ครับ ซุ้มเทถนนก็เทพี่น้องซุ้มกินก็กิน ซุ้มเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับ เดี๋ยวสิมีหยังเปลี่ยนแปลงหลายอยู่พี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับซุ้มสร้างเพิ่นก็มาเบิ่ง มองกัน เทคอนกรีตแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำนะครับ ตัวจะบ่แล่นวาวอีกเด้อ นี่ครับ เมื่อคืนอะดังเบิดคืนครับพอดีอันวาวหลุดนะครับมันมัดบ่ดี วาวหลุด <laughs> อันนี้ได้ยังนี่แม่ง ได้ยังมื้อนี้
กำลังย่างปลา
เบิ่งพี่น้องย่างปลา
ครับย่างปลานิลครับจะไหนพี่น้องเด้อนี่ของคุณแม่
ของคุณแม่ได้ไปของคุณแม่ ของคุณแม่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
นี่เราจะไปฝากคุณแม่ก็จะย่างอีกพี่ไหนพี่ยังอีก
นี่คุณแม่ อยู่ไสมีอีกว่าเอาไปพาพี่น้องเบิ่งดู
พี่ย่างอีกหลายอยู่พี่
ปลาตะเพียนบ้านตายนี่นะ
มันบ่รอดแล้ว พูนปลาคอปลาดุก
เปิดปลาคอนะ เฮ็ดขนมเตียนแล้วปลาเก๋งมีบ่
นี่
ปลาหมอนะปลาหมอจุมพรแล้วนะ
เอาไปให้อันนั้นแล้วให้อันเนี้ยไอ้เจ้าเนี้ยอันตีให้ นี่นางน้ำเนี่ย
สูบปลาพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดขนมเตียนพี่น้องเด้อ อันนี้
คิดเยอะแล้ว
เขาย่างเรื่อยๆเอาพี่น้อง
ย่างไปเรื่อย
เปิดยกปลาตะเพียนตัวนี้ให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ มันก็ใหญ่กันแหละเอาเปิด
เนี่ย
เบิ่งครับ
2 โลแล้วครับ2 โลกว่าแล้วครับนี่ตัวนี้
ปลาตะเพียน สูบมาใส่หนองนี่แล้วพี่น้องเด้อ มันนั่นก็สูบหนองนี่นะครับที่เลี้ยงปลาแล้วพี่น้องเอาแท้แล้วเอาแท้แล้ว นี่เสียวแท้แล้วปลาตะเพียนก็ใหญ่ดีอยู่
ครับ
หลายครับ อันนี้กับปลา เมื่อคืนก็ย่างเบิดคืนนะครับ ครับ
เอาสปายให้หน่อย2 ขวด
สปายอยู่ที่ไหน
นู่นไงลูกนู่นสปายนู่น
สปาย
ไปขอกับไอ้พ่อเหี่ยวเลย
ชุดดำสปายแดงใช่ไหม นี่เขาเรียกชุดดำสปายแดง โอ้ยเนาะเอาไปเลย พวดนะโอ้ย
มันท่านมัน
อันนี้กำลังทำการเฮ็ดหยังไงเฮ็ดหม้อต้มนะครับพี่น้อง
ซี่โครงปลาตะเพียน
โอ้ยเบิดสาดพี่น้อง
เนื้อก้อย
เนี่ยก้อย
น้ำ
แต่ว่าปลามันเป็นน้ำมันไข่เนาะ
อันนี้ก็สิบีบน้ำมดแดงลงใส่เนี่ย
แม่นบ่ มื้อนี้กินก่อนกินก่อนมื้อเหนียว พูดนะเบิ่งได้แม่งบ่ทันตายเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มส้มครับต้มส้ม
ด้วยได้เชฟมาจากไกลนะครับสิทธิโชค มาจากศรีสะเกษอำเภอหยังบุ
ใช่ล่ะไอ้
อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอศรีสะเกษ บ่แม่นขุนหาญเด้ นะครับพูดนะ
เกลือปลา
เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนหยังเขื่อนลำปาวตัวเนาะ
เปล่า
จากราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง กูของแท้นะครับ
เกียกตัว ปวดดี
กุกนี่แปลว่าเกียกกันปะ นายช่าง นายช่างใหญ่ว่าไงนายช่างใหญ่
โอ้
โอ้โห
จะได้บินมาละมื้อนี้
ตาย
ของเปียก
เชิญมากินบักเสียวให้พี่น้องหน่อยมามาพี่น้องมา บักเสียวพี่น้อง
ไม่ใช่ดอกเหลี่ยมดอง
บักเสียว พี่น้องเคยเห็นบักเสียวปะ บักเสียวเลยพี่น้องเด้อมามา
กันมันแข็งเนี่ยว่าฟัดปกๆอยู่ปันกระดูกมันแข็งเนาะเบิ่ง
โอ้ย
เพิ่นสิว่าบ่เฮ็ดเออปันแกงเนี่ยงัววะนะ
เปิด
ปันแกงเนี่ยงัววะนะ
แบ่งพูดกันดิพากันแบ่งพูดป่ะครับ โอ้ตายตายตาย
ใหญ่แห้งเลย
ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้อง
ปันแกงพูดกันไว้ดิ
กระดูกนี่ซี่โครงข้างเลย
เอออีหลีเด้ เบิ่งเนี่ยมันดูโจกโจกเอาเนื้อพี่น้องเบิ่งดู
ปลาสองตัว
มันจะไปสัตว์สมีซะบ่ เออ
เบิ่งครับ
ปืดเนี่ยงามครับเอิ้นพี่น้องเขากินข้าวนำเนี่ย พี่น้องพี่น้องกินข้าว
ปลาคือเนื้อวัวเนาะ
ก็ว่าเปิดเนี่ยงามครับเบิ่ง ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
กระดูกข้าง
อันนี้เป็นทีมช่างที่จะมาทำงานนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับพี่น้องนะครับทั้งกินทั้งนอนทั้งเห็ดนะครับพี่น้อง
นอนแต่ลูกพี่แล้วลูกคนอื่นมานอนเนาะ
<laughs>
บ่ดีหักกันเนาะ
บ่ดีบ่ดี เชิญกินบักแซวให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยเชิญ มากินบักแซวดู
ให้ครับกินเจ้าโซ่ๆตัวแบบ
บักแซวครับพี่น้อง
โอ้ย
หายากนะครับหายากอีหลีบักแซวนี่
บ้านไทยเขาเรียกมะเหลี่ยมมะเหลี่ยม มะเหลี่ยม
บักเหลี่ยมบ้านมึงสิ บักแซวด้วยนี่นะ
บ้านไทยก็เขาเรียกมะเหลี่ยม
บักแซวยังบักเหลี่ยมยังไงเดี๋ยวนี้โอ้ย
ไทยเบิ่งเขาเรียกมะเหลี่ยม
ก็ยังว่าบักแซวบักแซว บักแซวกับบักเหลี่ยมคนละอย่างเด้
คนละแบบ
กินด้วยกินกินคำใหญ่ๆ บักแซวในมันมีในเด้
อืม
บักแซวพี่น้อง
ของแท้ของแท้
กินเนี่ยปลาย่างกินเนี่ย นะครับเดี๋ยววัยรุ่นก็จะหาปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูบบ่ออันนี้ผมสิเฮ็ดอันนั้นนะครับเฮ็ดระเบียง เฮ็ดระเบียงแล้วกัน เขาเอิ้นหยังก็ ไอ้เฮ็ดสะพานข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ แล้วแต่สิเฮ็ดล่ะพี่น้องเฮามันจะเฮ็ดให้พี่น้องเฮา นะครับเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดยังอีกละ เอา สดชื่นยังกัน โอ้ย คนพญานาคห่างไอ้ ใช่ล่ะสดชื่น ปลามันหลาย ปลามันหลาย เออ นั่นล่ะ ปลาดุกตัวน่ะ ปลาดุก ปลาดุก
ให้หยังหาปลาจะหลอกกลาง
บักดุกมันตาบอดปะ
เอามันลงน้ำเดือมันอาบน้ำสองเที่ยว
เจ้ามันตำฉันอยู่เด้
ปลาตาบอด
ปลาดุกตำฉันเลย
โอ้ย บ่ได้กินเจ้าแล้ว
แต่ว่าบ่เป็นไรนะ เออ มันตำมือฉัน
บ่ทันได้หาอยู่เนาะ
แต่บ่เป็นไรเนาะ
ใจเย็น
เซ็ตปลาดุกกัน
เมียน บอก เอาบักเต้ย มันหาเด็กน้อยวัยรุ่นนะครับ บรรยากาศ อันนั้นกำลังเทถนนนะพี่น้องเด้อ นะครับ ให้ทีมงานเทถนน เดี๋ยวผมไปถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ FC อูไพฑูรย์นะครับ หรือว่าลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ มาเที่ยวได้เลยนะครับ มาเที่ยวกันนะครับผม กำลังเฮ็ดพัฒนาสวนเกษตรนะครับ ให้เป็นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนหรือในอำเภอคงนะครับ ฮะ
ภาษาไม่ยังก่อน
ฮะ
ภาษาไม่ยังก่อน
มากินเหล้า
ฮะ
จ้างสร้างมากินเหล้า
ภาษาแม่มาเฮ็ดอีหยังเนี่ย เฮ็ดงานนะ
อยู่ไส
นี่แหละ
ก็มาจังซี่แหละ
อ๋อ เหล้าแดงบ่ครับ
บ่ บ่ เหล้าขาว
สร้างมาหยังบัดนี้ สร้างมา มาเบิ่งงาน มาเบิ่งงาน ศึกษาดูงาน เขาเอิ้นศึกษาดูงาน
เบิ่งงาน มื้อนี้บ่เฮ็ด
มื้อนี้บ่เฮ็ด มื้อนี้อัน
เฮ็ดบ่ได้ดอก
พอดีนะ
มื้อนี้เฮ็ดบ่ได้ดอก
มาเบิ่งกันซื่อเด้อล่ะ บ่ได้เฮ็ดเนาะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งงาน ศึกษาดูงาน
แต่งตัวมาปิดงานเลย แต่งตัวมา
พุ่นน่ะ แม่ม ซาซิมิอีกแล้ว โชคมีเฮาดวงน้อยโพดๆ บ่
บ่พอดีขึ้นนี่
ที่จังได๋
หึ ราศีสไลด์วางเลย ราศีสไลด์
มันน้อยครับ มันน้อย มีดน้อยแฮง
ราศีสไลด์วางเลย
มีดน้อย
โอ้ย ไอ้หนุ่มบ้านนา หนุ่มราศีสไลด์ จังหวัดศรีสะเกษหรืออุบลก็ ราศีสไลด์ ศรีเกษ ศรีเกษ
อำเภอราศีครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะครับ
ปลาไปเบิ่งกัน
คันผู้ใดว่าไปศรีสะเกษนี่ ไปฮอดสุวรรณเด้อ
สุวรรณหยัง สุวรรณภูมิอะ
สุวรรณภูมิเหรอ ไปลงพุ่นเหรอ อุดร
สุวรรณภูมิไปลงอุดร
แม่นแล้ว เออ มาศรีสะเกษไหม
มันเรามาศรีสะเกษมาอีก โอ้ ตายกู มาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
ได้ยินเขาอะลงติ๊กต็อกกับเลี้ยวนะ มาพี่น้องกินข้าว กินข้าวนะ เอิ้นถ้ากินข้าวกูอ้วนตายพอดีแหละ โอ้ย อันนี้บ่เอิ้นกินข้าวดอกพี่น้อง เอิ้นกินแต่เหล้า
ผู้ร้อยกินหมดแล้ว มันจ้อยผู้เอิ้นแล้วมันอ้วน
ทำเขาแห้งแล้ว
เดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องเอาหลงเอาไหลออก
โอ้ เสียงอะไรวะเนี่ย คนงานผักเหรอ
พอดีเลยนี่
นั่นแหละ เอาพี่น้องเขาจะเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งเขาปรุงพร้อมนะครับ กินข้าวกินน้ำกันพี่น้องนะครับ
สไลด์ให้ใครดีสไลด์
เบิ่งมือมาแซงมือมา
ขึ้นน้ำ
ไม่ได้ใส่อยู่เลย
กินไหมตีบกินเฝ้ากินแล้วก็เฝ้าเฮ็ดงาน
ป้าเอามือ
เปิดปัดมีน่ะเพิ่นบุญ
หมักเสียวหมักเสียวกันมาห้องกันหมักเดี่ยม
เป็นได
ตักอีก ตัก
กินไปกินกิน
มันงานบุญหรืองานหยังมึมนี่
นี่นะครับเป็นงานครับ งานสวนคือเก่าล่ะครับพี่น้องมาเบิ่งครับนี่นะปลา
อะไร
บอกตาอ้วนอะไร ควันหลวงควันหลวงครับควันหลวง
คนหลวงคนหลวงปีใหม่
ย้ายมาหานาทีตอนนี้เป็นควายงัว
แม่น
ตำจุ่มกัน
บอกตาอ้วนโทรหาแม่เหรอ
นี่กำลังฟักกำลังฟักปลามุ่น
บอกตาอ้วนโทรหาแม่เหรอ
ก้อย
ๆก้อยปลา ก้อยปลา
บอกตาอ้วนโทรหาแม่
เอากี่เด็ก
กินข้าวกินข้าวหน่อย
ตาอ้วนบอกกินข้าวกินไหมล่ะ